โยก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับช่วงสปอยการ์ดที่พวกเราเฝ้ารอคอยนะครับ ก็สำหรับ expansion นี้ก็จะเป็น expansion สุดท้ายของ Bandle City กันแล้วนะ ซึ่งจะเริ่มสปอยตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนนอนดึกเป็นสายอยากดูการ์ดแบบสดๆ ก็สามารถไปเจอกับผมได้ที่ Facebook Fanpage TheOzzy นะครับ ผมจะ live stream สดรอดูการ์ดอยู่ที่นั่นทุกวันนะครับ ก็ไป hype ร่วมกันได้ไปคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ hype คนเดียวมันเหงานะครับ มา hype กับเราดีกว่า แล้วก็ก่อนที่ไปดูคลิปวิเคราะห์การ์ดกันวันนี้นะครับ ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์อย่าง Retina X Amber ที่ช่วยปกป้องสายตาของคุณจากแสงสีฟ้า รวมไปถึงความทนทานของเลนส์ที่เป็นรอยขีดข่วนได้ยาก และเมื่อพูดถึงความทนทานแล้วเนี่ย ขาแว่นของทาง Opthus ก็ถือเป็นหนึ่งในจุดขายของเขา ด้วยความสามารถในการบิดหักงอได้อย่างมีอิสระ ไม่ว่าคุณจะทำตกหรือบิดหักงอยังไงมันก็ไม่มีทางพังได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่โครงหน้าใหญ่และซุ่มซ่ามอย่างผมมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านค่าสายตานะครับ ทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยครับ พร้อมใช้โค้ดส่วนลด Ozzy สามารถรับส่วนลดได้ทันที 100 บาทครับผม และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันด้วยนะครับ bro จะได้ดูผมไปได้นานๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปเลยครับผม โยก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็จะมาบอกตรงนี้ไปก่อนนะครับ ว่าคลิปนี้จะแบ่งเป็น 2 part นะครับ ก็คือจะมี part ที่เป็น first reaction ครับ first impression ตอนที่ผมเห็นการ์ดครั้งแรกนะครับ ก็คือตอนเที่ยงคืนนะครับ ตอนที่มันยังไม่ได้บอกว่าคีย์เวิร์ดใหม่ formidable คืออะไรนะครับ แล้วก็จะมี part ตอนนี้นะ ก็คือ part ตอนเช้าที่เขาประกาศแล้วว่าคีย์เวิร์ดมันคืออะไรนะ ถ้าใครไม่รู้เรื่องก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือสปอยการ์ดปกติมันจะปล่อยตอนเที่ยงคืนเนาะ มันก็ปล่อยเซตการ์ดพวกนี้มาตอนเที่ยงคืนนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าคีย์เวิร์ด formidable คืออะไรนะ แล้วแม่งมาบอกอีกทีตอนตี 1นะครับ ก็คือหลับไปแล้ว คลิปตอน first impression ก็คือไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ตรงนี้อีกรอบนะ โอเค ก็ไปดูกันเลยนะครับว่า formidable มันทำอะไรได้นะ ก็สำหรับ formidable หรือว่าน่าเกรงขามนะครับ มันจะทำให้ยูนิตที่มีคีย์เวิร์ดพวกนี้ใช้เลือดในการ strike แทน attack ใช้เลือดในการ strike แทนที่จะไปใช้ attack นะครับ ก็หมายความว่าอย่างตัวนี้1 mana 02 ตัวนี้ก็เท่ากับว่าจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 2 นะครับ ก็คือจะเอาเลือดตรงนี้ไป strike ก็ถือว่าเป็นคีย์เวิร์ดใหม่ที่น่าสนใจใช้ได้นะครับ พวกตัวเลือดเยอะๆ ที่มีคีย์เวิร์ดนี้ก็หมายความว่าจะตีได้แรงมากๆ แล้วก็พวกการ์ดขัดที่มันสามารถลด Attack ได้อย่าง Frostbite Trojan อะไรพวกนี้ก็จะไม่มีผลกับตัวยูนิตที่มี Formidable นะครับ โอเค เมื่อเรารู้จักคีย์เวิร์ดกันแล้ว เดี๋ยวก็ไปดูพวกยูนิตที่ปล่อยกันมาเลยว่ามีตัวอะไรเก่งๆบ้างนะ ก็สำหรับใบแรกครับ1 mana 02 Petricite Hound หรือว่าการ์ดที่เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อกี้นะครับ1 mana 02 ก็เท่ากับว่าคิดง่ายๆว่าตัวนี้มันคือ1 mana 22อ่ะ1 mana 22 เพียงแต่ว่า unit ที่มี formidable หรือน่าเกรงขามพวกนี้นะครับ มันเอาไป trade แล้วพลังบุกของมันจะลดลง get ไหมอย่างสมมุติเราเอา 02 ไปตีกับ 11 เลือดตัวนี้ก็จะเหลือ 1 ก็หมายความว่าพลังโจมตีของตัวนี้ พลังที่จะเอาไป strike มันก็จะเหลือแค่ 1 หมายความว่าการ์ดน่าเกรงขามพวกนี้จะค่อนข้างแพ้พวกการ์ด ping นะอ่ะยกตัวอย่างกับการ์ดใบถัดไปแล้วกัน ใบถัดไปครับผม2 mana 03 Predator Broodwing Broadwing สักอย่างนะครับChallenger กับ Formidable เนี่ย ตัวนี้ดูครั้งแรกเก่งมากนะครับ หลังจากเรารู้ว่า keyword มันทำอะไรได้ ตัวนี้ก็จะเป็น2 mana 3 3 Challenger เห็นครั้งแรกก็แบบโอ้ เชี่ยนี่มัน overstat มาก ๆ เลยนะครับ2 mana 3 3 Challenger แต่ว่าพอมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ย ตัวนี้จะเป็น 3-3 แค่ turn แรกที่ตีเท่านั้นครับ หมายความว่าถ้าเราเอาไป trade กับตัวที่มี Attack 2 ตัวนี้โดนตีเลือดเหลือ 1 ครั้งถัดไปที่มันโจมตีมันก็จะทำ damage ได้แค่ 1 การ์ดพวกนี้มันเลยต้องอาศัยการ์ด heal หรือว่าการ์ดเพิ่มเลือดต่างๆ เข้ามาช่วยให้มันเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการ์ดยิงใช่ไหมunit ที่มี formidable พวกนี้จะแพ้การ์ดยิงมากๆครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามสามารถใช้การ์ดยิงเพื่อลด attack ของเราได้ ยกตัวอย่างก็คือถ้าใบนี้โดน Mystic Shot ยิง แทนที่มันจะได้ทำ damage 3หน่วย มันก็จะกลายเป็นว่าได้ทำ damage แค่หน่วยเดียว ก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็อย่างที่กล่าวไปว่าการ combat trick ได้บางประเภท ข้อเสียก็คือพลังบุก พลัง damage ที่มันจะทำได้เนี่ยก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆทุก turn แล้วฝั่งตรงข้ามก็สามารถ ping เราให้ damage มันลดลงได้อีกนะครับ โอเค แล้วสิ่งที่จะมาช่วยแก้ปัญหานั้นก็คือการ์ดประเภทนี้นะครับ ใบถัดไป3 mana 3 3 Doran Protege effect ก็คือ play จะให้เลือด 1 แล้วก็จะให้ tough นะครับกับพันธมิตร1ใบ ก็ถ้าเอาไปใช้สาย unit ที่มี formidable นะครับ ก็จะหมายความว่ามันจะได้พลังบุกเพิ่มขึ้น ซึ่งก็คือได้เลือด แล้วก็จะหมายความว่าเวลามันออกไปตีเนี่ย damage ที่มันได้รับก็จะน้อยลงเพราะมี tough นะครับ ก็หมายความว่ามันจะรักษาพลังในการบุกของมันได้นานกว่า unit ที่ไม่มี tough นะ น่าจะเก่งกับ deck พวกนี้แหละครับ น่าจะเก่งกับ deck formidable นะ turn 2ลงนก turn 3ลงไอ้นี่ไปติด tough ให้บวกเลือดอีกหนึ่ง ตัวนี้ก็จะกลายเป็น unit challenger ที่น่ากลัวมาก ตัวนี้ก็จะกลายเป็น unit challenger ที่น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่า attack เยอะ แล้วก็ take damage น้อยนะ เอาไปลากตัว attack 1 attack 2เนี่ยคุ้มๆ ฟินๆ เลยนะครับ โอเค แล้วก็ใบถัดไปครับผม Doran Sculptor นะครับ2 mana 2 2 เมื่อเราอัญเชิญพันธมิตรใบอื่นจะให้บวกเลือด 1 กับพวกมันนะครับ ก็เล่นคู่กับพวกนี้แหละครับ เล่นคู่กับพวก unit Predator ต่างๆทำให้พลังบุกของมันเยอะขึ้นนะ พลังบุกของมันเยอะขึ้น พลังรับของมันก็เยอะขึ้น ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า unit ไอ้ formidable เนี่ย มันทำงานเป็น strike นะครับ มันหมายความว่า unit พวกนี้จะใช้เลือด strike แทน attack นะครับ หมายความว่าเอาไปบล็อกปกติก็ได้นะครับ ใช้ single combat ปกติก็ได้ Concentrate strike ปกติก็ได้นะครับ มันเพียงแค่จะเอาเลือดไปทำ damage แทนแค่นั้นนะครับ ใช้การ์ด combat trick อื่นๆ ได้ตามปกติเลยนะ แล้วก็เอาไปบล็อกได้ตามปกติด้วย ใบนี้ก็ส่วนตัวคิดว่าไม่คุ้มขนาดนั้นมั้ง เพราะว่ามันบวกแค่หนึ่งเองอะ แต่ว่ามันก็ไปได้หลากหลายนะสำหรับตัวนี้ไม่ได้ไปได้เฉพาะ deck Formidable เท่านั้นเอฟเฟกมันใช้ง่าย แต่ว่าก็คิดว่าไม่เก่งหรอกนะ โอเค ใบถัดไปครับผม Doran Architect นะครับ3 mana 1/4 support นะครับ ก็จะมอบเลือดบวก 2 ให้กับ unit ที่ตัวนี้ support แล้วก็จะให้ Formidable นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่หลายคนหลายคนค่อนข้าง hype นะ หลังจากได้รู้ว่า keyword ทำอะไรได้ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเอาไปเล่นกับ unit ที่มีเลือดเยอะๆเนี่ย จะเก่งมากๆนะครับ อย่างเช่น Braum นะ หลายๆคนผมเห็นในกลุ่มเห็นใน Reddit เอาตัวนี้ไปจับคู่กับ Braum นะ ถ้า Braum มี Formidable ก็คือ Braum จะสามารถโจมตีได้ที่ 6 Attack ก็ใบนี้น่าสนใจมากๆครับ มีหลายใบมากๆนะที่เล่นกับใบนี้แล้วน่าจะเก่ง นี่นี่มีไอเดียนี้นะครับ Doran Architect กับ Bubble Bear Doran Architect Support Bubble Bear ก็จะกลายเป็น Elusive ตี 6 นะครับ ตีได้ 6 damage แบบเบิ่มๆ แต่อันนี้ไอเดียออกไปทางมีมนะ ออกไปทางมีมนี่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ Battering Ram Battering Ram ก็ออกไปทางมีมนะครับ ออกไปทางมีม มี Bubble Bear อันนี้เราพูดไปแล้ว แล้วก็โซลากะโซลากะก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ เพราะว่าเอาจริง deck โซลากะเนี่ย พวก unit ที่เลือดเยอะๆ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเอามาเล่นคู่กับ keyword ใหม่อย่าง Formidable ก็อาจจะเก่งก็ได้ อาจจะเป็น deck โซลากะแนวใหม่เล่น landmark แบบไม่ต้องพึ่ง Tahm Kench ก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูแล้วก็ลองจัดดูนะตอนการมันเข้า นี่แล้วก็มีลุงบรอม ลุงบรอมเนี่ยน่าสนใจที่สุดแล้วครับ เพราะว่าคู่เดมาเซียกับเฟรยอดก็น่าสนใจใช้ได้นะ ถ้าเป็น deck แบบ midrange ตั้งบอร์ดตีอ่ะ เพราะว่าทั้ง2 region นี้มีการ์ดคุมบอร์ดเยอะมากนะครับใบนี้ดูดีและดูเก่งดูน่าเล่นมากๆครับ น่าเล่นมากๆ โอเค แล้วก็ใบสุดท้ายครับผมใบสุดท้าย Predator Stag 4 mana 35 นะครับEffect Support การ์ดใบนี้จะรับความเสียหายทั้งหมดแทนพันธมิตรที่การ์ดใบนี้สนับสนุนก็คือเราไป support ตัวไหน ไอตัวนั้นก็จะไม่ได้รับ damage นะครับ แต่ว่าจะกลายเป็นตัวนี้ที่ได้รับ damage แทน ตัวนี้ส่วนตัวผมคิดว่าอ่อนนะ อ่อน เพราะว่าอย่างแรกเลยเป็นความสามารถ support นะครับ หมายความว่าตัวนี้ต้องอยู่ทางซ้าย แล้วตัวที่มัน support อยู่ทางขวา แล้วถ้าตัวนี้โดน trade ตายก่อนเนี่ย ไอความสามารถ support มันก็น่าจะไม่ติดใช่ไหม ก็คือไม่รู้อะผมมองไม่เห็นความเก่งของมันเท่าไหร่ แล้วมันก็ดูช้ามากนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยในการปลุกอะไรขนาดนั้น ใช้กับ unit Formidable ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ไม่ดีเลยด้วยซ้ำแหละผมว่า ก็เดี๋ยวไปสรุปกันเลยนะครับสำหรับการ์ดวันนี้นะ ก็สั้นๆมาแค่ 6 ใบ ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ keyword ใหม่ Formidable เข้ามาก็น่าจะทำให้เกมมีวิธีเล่นที่แปลกและหลากหลายมากขึ้นนะ ที่เราเห็นก็คือไอ้ตัวนี้แหละ ตัว Doran Architect ที่น่าจะมาทำให้แบบการ์ดเก่าๆ บางใบ มีวิธีเล่นที่แตกต่างไปได้จากเดิมนะครับ ก็รอดูว่า Galio จะเป็นยังไงนะ แล้ว Galio จะไปคู่กับใครได้บ้างก็รอดูพร้อมกันคืนนี้นะครับ คืนวันที่ 10 กุมภานี้นะครับ ผมก็จะ live stream อยู่ ดูพร้อมผมได้ใน stream นะครับ ก็สำหรับ part ตอนเช้ามาวิเคราะห์การ์ดตรงนี้หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมี part ตอน first impression ตอนที่เห็นการ์ดครั้งแรก แล้วก็Riot ไม่บอก keyword นะครับ ก็ใครอยากดูก็ดูต่อได้นะสำหรับวันนี้ผม Ozzy ร่างเช้าลาไปก่อน เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม เฮ้ย Galio โอเค เห็น art รู้เลยนะครับ โอเค เป็นการ์ดเดมาเซียครับผม เดมาเซียทุกใบเลยนะ เดมาเซียทุกใบเลยมาพร้อม keyword ใหม่ด้วย ซึ่ง keyword ใหม่นี้น่าจะยังไม่มีคำอธิบายใช่ไหม ถ้าให้กูเดานะครับ ตามสไตล์ LOR keyword ใหม่มาครั้งแรกไม่มีคำอธิบายครับผม ยอดเยี่ยมครับ โอเค แต่ว่าเราไปดูกันก่อนแล้วกัน1 mana 02เดมาเซียครับผม Petricite Hound แล้วก็มี keyword ใหม่ครับผม Formidable ซึ่งทำอะไรได้เราก็ยังไม่รู้นะครับ เขาไม่บอกเรานะ โอเค แล้วก็ใบถัดไปครับ2 mana 03เดมาเซีย Petricite Broadwing Challenger แล้วก็ Formidable ทำอะไรได้ไม่รู้นะครับ โอเค ดูใบนี้ดูใบนี้ใบนี้เรารู้ว่ามันทำอะไรได้นะ ไม่มี keyword ใหม่3 mana 3-2เดมาเซีย Duran Protege Play Grant an Ally plus one health and tough 3 mana ให้เลือดบวก1แล้วก็ให้ tough ใบนี้
พรุ่งนี้ขอเบิ่มเบิ่ม
พรุ่งนี้ขอเพิ่มของคุณ75ดวงครับใบนี้ดูดีไหม ดูดีใน deck อะไรวะสามารถจิ้มเพื่อนได้แล้วก็ให้ buff ให้นู่นให้นี่ ใบนี้มันดูดีใน deck อะไรวะ แต่พูดแบบไม่มีใบนี้เอาไปเล่นกับแชมเปี้ยนเดมาเซียได้หลายตัวอยู่นะ เอาไปเล่นกับกาเลนก็ได้เอาไปเล่นกับฟิโอราก็ได้ใบนี้ทำให้ฟิโอราตายยากขึ้นทำให้กาเลนตายยากขึ้น เดี๋ยวไปดูใบที่เหลือก่อน ดูใบที่เหลือก่อนใบถัดไปครับผม2 mana 2-2 Duran Sculptor When you summon another ally grant it plus one health 2 mana ที่จะให้เลือด 1 กับ unit ตัวถัดๆไปที่เราจะ summon เก่งแม้บวกเลือดอ่ะ คือผมว่าการบวกเลือดมันน่าจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างกับ keyword ใหม่ Formidable อ่ะ เพราะว่าการ์ด2ใบที่ออกมาพร้อมกันวันนี้เป็นบวกเลือดหมดเลยนะ บวกเลือด บวกเลือด ตัวถัดไปก็บวกเลือด เออ ผมคิดว่า keyword ใหม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกันกับการบวกเลือด เดี๋ยวค่อยไปดูกัน เดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่เขาตัดสินใจจะบอกเรานะครับ ว่า keyword ใหม่ทำอะไรได้ใบนี้ส่วนตัวก็ดูดีอะเล่นง่าย เล่นกับ deck flow board เดมาเซียได้ทุก deck อะใช่ไหมถ้าเราทำบอร์ดกว้างๆ ได้เลือดบวกหนึ่งก็โอเคอะ ก็โอเค แต่ว่ามันน่าจะเก่งใน deck เฉพาะทางของมัน เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ โอเค แล้วก็ใบถัดไปผม3 mana 1-4 Duran Architect นะครับ Support Give my supported ally plus 2 health and formidable this round นะครับ ก็ให้เลือดบวก2แล้วก็ให้ formidable ใบนี้ก็ยังบอกความเก่งไม่ได้ ยังไม่รู้ว่า keyword formidable มันคืออะไรนะ แล้วก็ไปดูใบสุดท้ายกันเลยว่าผม4 mana Petricite Stag Support I take all damage from my supported ally this round ใบนี้คือ เวลาเรา support ตัวนี้จะเป็นคนที่ take damage แทน unit ที่ตัวนี้ support ดูเฉยๆนะครับ ดูเฉยๆมากเป็นการ support ที่ไม่เก่งอะไรขนาดนั้นอะใช่ไหมเวลาเรา support unit อะไรสักอย่างเราอยากให้แบบให้ buff มันไปตกกับ unit ที่เรา support แต่คือตัวนี้ไม่ได้ให้ buff อะไรเลยอะก็คือแค่ tank damage แทนหนึ่งที อะไรประมาณนั้นยังไม่เห็นความเก่ง ยังไม่เห็นความเก่งเดี๋ยวไปดู Formidable ทำอะไรได้ บอกหรือยังเถอะ เอาจริงผมไม่เข้าใจมากเลยเว้ยคือแบบคือมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนไหนแล้วอะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เลิกแล้วอะใช่ไหมคือแบบเอา keyword ใหม่มาให้ดูอะเอา keyword ใหม่มาให้ดูแล้วแม่งก็ไม่บอกอะไม่บอกว่า keyword ใหม่ทำอะไรได้ ไม่บอกทันทีอะไรเงี้ยแม่งต้องแบบลีลาสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาบอกทีหลัง อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่อ Galio จะมาไหมก็น่าจะเป็น Galio แหละครับ น่าจะเป็น Galio นะเพรเทไซมาขนาดนี้ดูรันมาขนาดนี้เมื่อกี้พี่เทคบอกว่าดูรันคือคนสร้าง Galio ใช่ไหม อ่ะดูการ์ดดู art ครับ ดู art อย่างนี้ก็คือเรารู้แล้วใช่ไหมว่าแบบ ว่า เดมาเซียไม่ได้มีแค่เฉพาะ Galio ใช่ไหมมันยังมีแบบหุ่นเขาเรียกว่าอะไรวะ หุ่นเพรเทไซ รูปปั้นเพรเทไซตัวอื่นๆไม่ได้มีแค่ Galio แต่มีตัวที่เป็นนก มีตัวที่เป็นอะไรด้วย อันนี้เราเริ่มรู้ละเราเริ่มรู้แล้วว่าแบบทำไมเดมาเซียมันถึงแข็งแกร่งทำไมมันถึง strong นะครับ มันยังมีอะไรต่างๆ ซ่อนอยู่ในโลกแห่งนี้มากมาย นี่ไงอันนี้กำลังจัดการกองทัพน็อกเซส นี้กลับไปส่งอันนี้ตัวไล่หกสเกลนี่ใช่ไหม ตัวไล่หกสเกลชื่ออะไรวะชื่อเจเนวี แล้วไงไม่ขยายดินแดนแข่งกับน็อกซัสถ้ามีของขนาดนี้ก็อาจจะเป็นคนรักสงบไงหุ่นเวทมนต์จากเมืองที่ต่อต้านเวทมนต์เออผมกำลังจะถามว่าเมืองนี้มัน anti เวทมนต์ไม่ใช่เหรอวะ แล้วมันแบบมัน consider พวกนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นเทคโนโลยีเหรอ่ะไม่ใช่เทคโนโลยีแน่ๆแล้วก็มีตัวที่เป็นกวางกวางปะวะ กวางหรือม้าไอ้เชี่ยตัวโคตรใหญ่เลยนี่หว่า มันตัว big big เหมือน Galio ทุกตัวเลยวะเนี่ย พวกหุ่นพวกเนี้ย นั่นมันอดีตตอนนี้เปิดใจรับเวทมนต์มากขึ้นเหรอ ใช่เหรอถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือเนื้อเรื่องเดมาเซียตอนนี้คือหลังจากพ่อจาวานโฟถูกฆ่า จาวานมันก็ยิ่งแค้น mage มากขึ้นไม่ใช่เหรอตอนที่จาวานมันขึ้นครองราชย์อะจาวานมันแค้น mage ขึ้นเรื่อยๆจนแบบ mage ทุกคนต้องหนีออกไปจากเดมาเซียอะไรประมาณนั้นไม่ใช่เหรอนี่คือ story ล่าสุดที่ผมรู้มา หรือว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้มีกี่ใบ พรุ่งนี้มี7ใบ พรุ่งนี้มี7ใบเองเหรอ พรุ่งนี้ควรจะเป็น Galio นะสรุปเป็นแชมเปี้ยนเหมือนยูมิไม่มีอะไรว้าว อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปเลย เราให้โอกาสเขาก่อน เรารอเห็นมันก่อนแล้วเราค่อยตัดสินนะครับ เราอย่าไปตัดสินอะไรก่อนนะ ใช้ได้กับทุกเรื่อง ให้ไปเห็นเนื้องานเนื้อแท้ก่อนแล้วเราค่อยวิจารณ์ โอเคไปละไปละขอบคุณทุกคนมากๆอีกทีครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ